โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้อง พบพ่อมื้อนี้ก็มาเตาถ่านพี่น้องเอ้ย ช่วงยามสวยเนาะ กะเปิดภาพมากะสิเห็นดำๆ พี่น้อง มาถางป่าพี่น้อง หกๆ เนาะ แต่เก่าทางนี้กะมีแต่หนามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้
โอ้ ดึงออกเพิ่นละ
แม่น บ่ได้จูดบ่ได้เผาโดน แล้วก็พากันถางเนาะ อันนี้ก็สิเป็นขี้เลื่อยพี่น้อง เบิ่งในขี้เลื่อยนะ มีอยู่พี่น้อง แต่ก็มีแต่แบบขดไม้อีหยังแหน่หั้นแหละ ถางแล้วก็ดึงออกแล้วพี่น้อง ไคแหน่แล้วบัดนี้ มีแต่เฮาสิแป้งเนาะ แป้งหว่างเฮาสิกองนี่แหละพี่น้อง
น่าจะมอบสิเลย
โดยมาสองคนพี่น้อง มาก่อน
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย ทางอ้ายเพิ่นก็ว่าสิมาเตาถ่านอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังอยู่เฮือนใหม่ มาเฮ็ดก่อนพี่น้อง เผื่อแล้วเวียกทางอื่นแล้วก็ถางหญ้าอยู่เฮือนตอนเช้าก็เลย
แปลงห้องก่อนมันถมมาละ
แม่น มันลุบลงเลยพี่น้อง โอ้ ขี้เลื่อยนี่ก็ถือว่าหลายเด้ แต่เก่ากับประตูคูณก็มาเอาเนาะ
มา ควันเด้อ ควันเด้อ ควันปากไม่ถือซ้ำ
พอแหละ บ่เอาแล้วตัวนี้ มีแต่ส่วนอันนี้ขึ้นแบบเป็นแบบนี้ มันหลายอยู่พี่น้องเบิ่ง แต่เบื้องนี้แล้วสิบ่ปานใด
คือสั้นอันไหนแล้วเด้
แม่น ได้หนังหนังยามน้ำน้ำ ขี้ฝุ่นหลายพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่เคยใส่เลยจ้ะ ใส่เพิ่นให้อะ เพิ่นว่า มาสวนอีกอันหนึ่ง มาสวนก่อน เอายามมาพี่ก่อนเนาะ บรรยากาศแดดๆ เนาะมื้อนี้ ไปสวนทางเทิงพู้นก่อนเนาะ
หลายอยู่นี่
นี่คือส่วนสร้างใหม่ออก
เอาใส่เตาถ่าน
ฮะ
เอาใส่
ไม่ได้หัวไป เขาก็ต้องให้มันเพียงนะพื้นมันนะเวลาเราปูค้าง
ไม่กอไม้แล้วสิเอาไม้เห็นเป็นห้อง
ขานี่หัว เอาปากมันอยู่พี่ก็ได้ อยู่พี่แหละ พอดีแหละ
มันสั้นหรือเมา แถวที่ได้หลาย
หญ้าขึ้นเต็มเบิดแล้วพี่น้อง มันโดนบ่มีผู้อยู่ อยู่ข้างหลังเนาะ ผสมกันกับหญ้า เดี๋ยวครับทางเอาเนาะให้มันเป็นก่อน
เป็นห้องเด้อหาส่วนมาใส่มา เก็บใส่มาเบิด มันเป็นห้องอ้อมก่อน พัน
มันขึ้นผักไอ้เนาะหญ้าเนาะ ถ้าบ่ได้อยู่แล้วก็ขึ้น สิฮบไปไว้จูดพี่น้อง มาสร้างเตาถ่านใหม่ มาเฮ็ดเตาถ่านใหม่ ก็สิประมาณนี้แหละ คือถ้าเราจูดใหม่ก็พาพี่น้องเพื่อสิได้เด้ เฮ็ดเตากะ คนขี้เลาะขี้เลื่อยมา ทางนี้ก็ เอื้อยสาเพิ่นเผาพี่น้องแต่เก่าอันนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเตาเอื้อยสาแหละแต่ตอนนั้นเพิ่นก็เผาคือกันเนาะ แต่ว่าแต่เก่านะน้องราตรีจูดแถวนี้แหละ ตัวเอื้อยสาเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็จูดเบิดทั้งสอง บัดนี้เพิ่นเซาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเพิ่นแล้วก็ เพิ่นก็ ปะพี่น้อง พอดีเอื้อยสาเพิ่นมาอยู่มาอาศัยอยู่แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดถ่าน เฮาก็มาเฮ็ดทางนี้เนาะ ขี้เลื่อยพี่น้องนี่ ปันกันหลายคนพี่น้องไผอยากได้แล้วก็เอาเนาะ พี่ผู้มาเฮ็ดตามหลังเพิ่นก็ขอเพิ่นอยากได้ มันหายากพี่น้องขี้เลื่อยซุมื้อนี้ มันมีมันก็บ่หลายเนาะ แบบมีอยู่บ้านใกล้หั้นนะ ถ้าเฮาสิไปเอานี่ลำบากเด้อพี่น้อง กว่าสิได้ คือรถไถ รถอีแตนนี่แฮงแล้วแหละ ไปในเมืองนี่ลำบากพี่น้อง แล้วก็เสี่ยงเนาะ แบบว่ามันบ่มีตาเลี้ยวไฟเลี้ยวหั้นนะ มันก็สิยากแน่ มีแต่ขี่แบบตามป่าตามดงแบบนี้แหละได้อยู่ พากันแปลงเป็นห้องแบบนี้แหละพี่น้อง คอยเฮ็ดไปเนาะ บรรยากาศก็แดดแดดเด้ บ่ได้พากันหยุด ทางหญ้าพี่น้องมันหลายแฮง ทางบ่ไหวเลย ก็เลยว่าสวนขี้เลื่อยเลยซะ ไม้กะทอแต่ตัดชุดนั่นแหละพี่น้อง ยังบ่ทันแก่จักรถเด้อพี่น้อง แต่ได้รถไถมาก็ <laughs> ไปแก่ทางอื่นแล้วก็เลยว่าบ่ได้เอามา มันหลายเติบเลย หยุดก่อนบ่ เมื่อยก็เซาเมื่อยก่อนเด้อ เมื่อยบ่ เซาเมื่อยก่อนแล้วค่ะ จะมา ไปหา ใกล้แต่มันมีอยู่ใกล้เนาะคนเอา
ตอนไปเอา ตอนถอยถอยถอยไปที่นี่
หลายเติบ
ไปหาเอาสายกุ๊บก่อนเนอะ
หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันลงแจบซื่อๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้เผาโดนเลย มันเลยลงแบบแจบ เฮาเลยได้ขุดเอาใหม่เนาะ แป้งพี่น้องเพื่อสิได้กอง <laughs> ต้องได้แป้งขี้เลื่อยอิหยังก่อน ก็หลายขั้นตอนได้พี่น้องเพื่อสิได้จูดได้เผาเนาะ ทางพี่ก็พอมีอยู่ขี้เลื่อยก็ ขี้เลื่อยดำพี่น้อง ถ้าไอ้เก่งก็บุกเป็นบุกพี่น้อง บ่ได้หยุดเลยได้เพิ่นนี่ <laughs> เฮาก็ตักเอาขี้เลื่อยออกมาก่อนพี่น้อง แล้วเฮาจั่งเอาอันแยงลงให้เพิ่น เพราะว่าขี้เลื่อยมันเข้าไปในเนาะ แต่เก่าเพิ่นจูดอยู่ทางพี้พี่น้อง แต่เก่า ขี้เลื่อยดำ เซาเมื่อยก่อนเด้อ ถ้าเมื่อย <laughs> ทางพี้มีแต่หญ้าพี่น้องทางกลางนะ แต่ว่าเฮาสิกองใส่เลย เวลาถืกไฟมันก็โยกลงเนาะ มีแต่ส่วนขี้เลื่อยก็พอแล้ว บรรยากาศรอบเที่ยงพี่น้อง แดดแดด ทั้งแดดทั้งอ้าว ต้นมะกอกอะ มันส่วนขี้เลื่อยออกมาก่อน หลายเติบ ไม้กะมีแต่หารถนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้แก่รถเฮาเองช่วงนั้นนะ ใส่แบบพอดีพอดีเนาะ กะสิประมาณนี้แหละ พากันมาทำความสะอาดเตาถ่าน แปงขี้เลื่อยไว้พี่น้อง แปงขี้เลื่อยไว้ก่อน เพื่อสิได้กองเนาะ โดย แต่ว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง โดย จากคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี